นี่
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่
ครับ ทีมงานช่างหนุ่ยพาเฮ็ด ยำไก่
ยำไก่เมียงครับ
ไก่บ้าน บ่ใช่ไก่เมียง ไก่บ้าน ไก่บ้าน ยำไก่บ้าน ฉีกกันไปแล้ว
ฉีกเรียบร้อยแล้วครับผม
ช่างหนุ่ยมาบ่ตัน
มาจ้าครับ บ่ตัน
นี่ทีมงานเลย ฉีกไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวพอขั้นตอนที่ว่าเขาจะส้มจะได้ โซ่พริกจะได้นะเนาะ เนาะ
เอาแบบด่วนๆ เมนูด่วนเนาะ
เออ เมนูด่วน พริกลาบพริกอย่างเมื่อตำกระเทียมตำอย่างแซ่เนาะ
ครับผม ติดตามชมครับ
ข่ามีก่อ
ข่าก็อยู่ในตู้ล่ะ
เออ เดี๋ยวมาตำข่าตำอย่างใส่เดี๋ยวส้ม
ชมนะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับท่านผู้ชม กับทีมงานช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับ วันนี้
เออ เดี๋ยวใบมะกรูดอย่างก่อนนะ ไปเตรียมเคียงก่อนเนาะ
เตรียมเคียงสักกำครับ
ตอนนี้มือได้ยังผีกระสืออยู่เลย เตรียมมาก
จัดไปครับ
เออ
ครับ
ยำไก่บ้าน
ไก่บ้านครับ นี่ครับ
เคียงมี
เคียงมี
ใบมะกรูด จะไคร้ ข่า กะปิ พริกลาบ อันนี้ก็เป็นผักไผ่หอมด่วน
หอมด่วน ผักไผ่
ผักไผ่หอมด่วน ผักแพว
โอ้ นี่มัดกี่บาทนี่เหรอ
มัดเท่าไหร่นี่ มัด 3 บาทนะก้า โอ้ แปงเลยเขามัด 5 บาทปะก้า <laughs> เนี่ย โอเค
ชุดเดิมเนาะ
เออ
เสื้อตัวเก่า
เสื้อหนัง เสื้อหนังเนาะ เสื้อหนัง เสื้อหนัง เดี๋ยวเอาลงครกมาเลย
อันนี้ครับ เอานี่ลงครกไปแล้วครับท่านผู้ชม
แต่ลายมังกร
แต่แขนขวาลายมังกรเนี่ยบ่เผา แต่แขนซ้ายลายมังกรเนี่ยเผาแล้วนะ
ครับ ใส่เครื่องครับ เครื่องเทศ ทางเหนือ
เออ เอา
ผสมอีสานหน่อยนึง
เนาะ
เอาเนี่ย เอาน้ำ
นี่พริกลาบ ตำนี่ก่อน
เอาน้ำก็ได้
คลุกนี่ก่อน
นี่พบกับ
ละเอียดก่อน ไก่จะพุ่น ไก่จะพุ่น
พี่เนยแม่ พี่เนยบอกว่าเขาต้องเป็นเพื่อนกันว่าไม่เลิก
เดี๋ยวก็ปรุงทีหลัง
พี่น้อง FC เพิ่นถามหาพ่อหลวงพันธุ์นั่น
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
พี่เนย
จะร่อนจ้อนมาแล้ว
พี่เนย แต่นี่ปีโป้นกไก่
จ้อนขวดนี่เสร็จแล้ว
แม่พี่เนยยังไม่หมดอะเจ๊
เอากล้องบ่ เอากล้องบ่ โอ้ แฟนคลับครับ แฟนคลับ
เขาจะปล่อยได้ก็ปล่อย ถ้าปล่อยไม่ได้ก็บ่ต้องนี่ ปีหน่อย
โอ้ นี่
นี่ไก่
โอ้ ไก่
แป้งบัวใหญ่
ๆ มันจะไก่เมืองไก่บ้าน
ไก่บ้าน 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 โอ้
นี่ละบาท
ย่างผีคกสักแป้งอะ
เดี๋ยวเราก็สต็อปไว้สักกำ
เออ
สต็อป
ครับ
นี่ เดี๋ยวทานี่ปุ๊บเนาะ แล้วปุ๊บเดี๋ยวก็ วิธีการปรุงนี่ก็ว่ากัน
โอเคครับ
เนาะ
นี่ครับ สูตรเด็ด
เจ้าของผัก
ทางเหนือ เครื่องเทศของทางเหนือครับ
อันนี้แถม
เอาดีนะ เอาล้ำนะ ห้ามใส่เกียร์นะ กระเทียมนะ
โอ้ เกียร์มาใส่เตี้ย เดี๋ยว จิ้มปรุง จิ้มปรุง
ทางหนุ่ยบ่ปาเฮ็ดเขาว่า ของหนุ่ยไทยอย่างเดียวอีกว่ะ แล้ว
อันนี้ห้ามแกะนะ สีอันนี้อะ สีส้ม
ลาบปลาตองแล้วเนาะ
เดี๋ยวต้องเอาตำแล้วปุ๊บต้องไปโซ่น้ำมันกำ
โซ่นี่หมายความว่าหยังครับ ภาษาไทย
ภาษาไทยฮ้องจะได้มั่ว ไปคั่ว คั่วใส่น้ำมันให้น้อยเนาะ
โซ่
ออเรนจ์จังซี่แหละ เดี๋ยวก็
คั่ว
ห้ามแพนกล้องไปทางซ้ายเนาะ พอละ สงวนลิขสิทธิ์
คุณถ้าเสียงมันดังปุ๊บก็อย่างนั้น
สีเหลืองภาษา
อย่างนั้นก็เดี๋ยวก็ตัดออกเอา ต่อ ตังปุ้นไปอู้นะ เกี่ย
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า yellow อะ
ปุ้นเปิ้น
Yellow สีเหลือง
มันลำอยู่ที่คนตำครับ ครับ
สมุนไพรร้อนๆ
สีเหลือง
โอเคครับ
ว่าอย่าง Yellow
โอ้ สุดยอดครับ เอาพักเบรกก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดู FC ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับ นี่ครับ สวัสดีครับ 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 ไปดูอะไรครับ ดูใครครับ เบิ่งหลายรอบปะ ดูหลายรอบไหมครับ โอ้โห FC FC ยกนิ้วหน่อยครับ โอ้ สุดยอด เยี่ยม เออ ได้ออกคลิป เอาออกบ่ ออกบ่นี่ ออกบ่ อยากออกทีวีบ่ ออกยูทูบ ออกยูทูบเนาะ โอ้ ครับผม ออกยูทูบเนาะ เอาเว้าดู ออก ว่าออก ตอบเสียงก่อน ให้อุ๋ยออกก่อน สัมภาษณ์อุ๋ยก่อน อุ๋ยเป็นแฟนคลับช่างหนุ่ยอะไรนะ
ช่างหนุ่ยพาเฮ็ด
โปรดติดตาม
โปรดติดตาม
ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดด้วยนะครับ
ครับ
สุดยอดแฟนคลับครับ
สุดยอดครับ
อันนี้น้องอุ๋ยครับ อันนี้น้องอุ๋ย
ครับ
น้องอุ๋ยอยู่ทุ่งรวงทอง หมู่ 9 ครับ นี่
จุ่มปอโจโจ หมู่ 9 ครับ
สุดหล่อครับ
สุดหล่อครับ
โสด โสด
ไม่มีแฟน
ไงแม่ โอเค เดี๋ยวหาให้ในนี่เนาะ ไอ้ยา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค เจอกันใหม่ ครับ นี่เป็นวิธีการลงหม้อแล้วครับ ยำไก่ลงหม้อแล้วครับ นี่ครับ
คั่วพริก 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 คั่วพริก
คั่วพริกไปครับ กล้องสีมัวๆ ไปหน่อยวะนี่
คั่วพริกหอมๆ
ไปดู
น้ำปลาชั่วแล้ว ต้มปากไง
ครับ พ่อครัวช่างหนุ่ยพาเฮ็ดนะครับ น้าพันออก โอ้ หลายคลิปแล้ว
โอ้ ออก
หลายคลิป หลายคลิปแล้ว
ใส่แถวกบแถวเขียดพุ่น
โอ้ ธรรมดา บ่ธรรมดา
ครับ มื้อนี้ก็ไก่
น้อง FC ครับ นี่ครับ เอาไก่ลงใส่ครับ นี่
คั่วด้วยกัน ไก่ต้มแล้วนะครับ ต้มแล้ว จีกแล้ว
นี่ศาลาบ่เมาครับ
มองว่ามีเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเป็นลาบปลา ลาบปลาหาถามหาหายแซ่บครับ โอ้ อันนี้ของแท้ครับ เอ้ย
นี่หัวโอ้ หัวโอ้ไว้
โอ้
ไว้ให้ ไว้ให้พ่อหลวง
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
จุดตี
ไปประกอบฉาก
เดี๋ยวจะเอาน้ำ
เหมือน นี่
เอาน้ำใส่ครก น้ำใส่ครก น้ำใส่ครก เออ โอเคละ
น้ำนี่เลย เอาเลย
ปุ้นปุ้นปุ้น น้ำล้างครก เอาเว้งใส่ครกนี่เลย ล้างครกมา บอกใส่ครกนี่ก่อน
ยำไก่บ้าน
ใส่ครกนี่หน่อย
นี่ยำไก่บ้านแหละบ่หรอ
เออ ยำไก่บ้าน
ไก่เมียงเหรอ ไก่เมียงมันเป็นยังไงไก่เมียง
ไก่เมียงมันอู้เมียงว่ะ
เออ
มีไก่บ้านไก่เมียงนั่นนะ
มันบ่มีเมียงอันนี้
มีแต่อีสานแหละ
มันยึดหมดแล้ว
จ้ะ
มีคน มีคน มีคนลอง
นี่ น้ำโซ่เข้าไป น้ำใส่หยัง
เอาน้ำใส่ครับ น้ำล้างครกอร่อยครับ เออ รอสักกำครับ
ช่วงเป้าแต่
รอสักกำ
รอสักกำ พอประเดี๋ยว
โปรดรอสักครู่แล้วครับ
เดี๋ยวก็ปรุง
เดี๋ยวเขาโฆษณากันเนาะ อัน
โฆษณาก่อน รอโฆษณา
ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด
ตอนนี้เรากำลังเล่น
จัดนะครับ ยำไก่เมือง
โอ้ย
นี่ครับ
ไก่บ้าน
ยำไก่บ้าน
ไก่เมือง
สูตรพ่อหลวงพันธุ์ครับ ติดต่อ FC ที่อยู่นี่ครับ เชฟ
พอ FC ตี้อยู่ตี้ผ่อชีวิตคนบ้านนอกอะ ผ่อนี่พ่อง
เดี๋ยวนี้
ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดพ่อง
จะคุ้ม
เตียน แสน ครัวประไพ
ก็แบ่งมาตวยเนาะ
เออ
แบ่งมาเพ่สัก
พ่อง
ครับผม
ตี้ผ่อตี้อัน หม่อมถนัดแดก มาผ่อพี่พ่อง
ครับ เดี๋ยวเขาจะ
ช่วยกันนะครับ ช่วงนี้โควิดครับ
โควิดครับ
ก็จังหากินอย่างนั้นเนี่ย ลงคลิปลงอย่างเนี้ย
คลิปลงอย่างครับ
เออ ช่วยกัน
ทีมงานช่างหนุ่ยพาเฮ็ดนะครับผม ขอบคุณพี่น้อง
ทีมงาน ทีมงานผู้หมวด ผู้หมวด
เข้ามากดไลค์กดแชร์
ผู้หมวดที่หากินถิ่นอีสานก็มาเบิ่งกันแน่
มาเบิ่งมาซอย
ยำไก่ก็ได้ตี้แล้วนะ
ไก่ก็ได้ตี้แล้วครับท่านผู้ชม
ใส่ นี่ ผงปรุงรสสักหน่อยเนาะ
เอาว่า
ผงปรุงรส แป้งนัว
นี่ครับ
ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย แป้งนัว แป้งนัวใส่ ใส่กับนี่กะ
ผักใส่ครับ
ผักไผ่ต้นหอม ผัก
ใส่น้ำปลาชูรสนะครับเนาะ ปรุงไว้ตามรสชาติครับ ใส่น้ำพริกเหนือ
ตามที่ชอบ
น้ำพริก
น้ำพริก
แม่จันนวล
พริกลาบ
เอาแม่นน้ำพริก
แม่นวลจันทร์ พริกลาบ พริกลาบก่อน เดี๋ยวจิ้มก่อนเนาะ
พอหอมใส่แล้วก็ปรุงเลย
ปรุง
ครับ
สีรวด
ไปปรุงมันกะ
ไป
ปลาไก่แต๊ ปลาไปไก่แต๊ ไปของ
อันนี้ มาครับ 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 มาครับ
โอ้โห คว่ำไปแล้วเฮ้ย
เดี๋ยว
จิ้มก่อน
เล่นกันลูกไป
เฮ้ย เฮ้ย
ปาดเปิ้งเตอะ เฮาบ่ได้กินตก
โอ้
ออกเลย
โอ้ ไป ไปสั่งเลย โอ้ สุดยอดเยี่ยมครับ นี่ บ่ได้จิ้มแต่ เอาเร็ว โอ้ ขอจิ้มสักกำก่อน
ทางนู้นจิ้มละ
อ่ะ จิ้มเด้อพี่น้อง
โอ้
ทางนู้น
ไก่ฮ้อนๆ ใหม่ๆ นะครับท่านผู้ชม
ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ไอออกหุยๆ อยู่
อันนี้ชิมจาก
กระทะ
กระทะ
ยังนี่เลย
ทองดำ นี่ครับ โอ้ แซ่บหลาย
สุดยอด สุดยอด
เพี้ย เพี้ย โอ้ อ๋อ ยังฮ้อน
โด
โต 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 โต
หอมแถวบน FC มันน่ะ
ครับ
หอมทะลุกล้องก็แล้วกันนะ
ชิมเบิ่ง
ฮ้อนแต๊
ฮ้อนล้ำ สุดยอดครับ
ฮ้อน เรียกว่าฮ้อนนะ
อร่อยมากครับ สุดยอด นี่ครับ ยำไก่เมี่ยง
ไก่บ้าน
ครับ
เจอกัน